เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Doors and Rooms ครับผม Perfect Escape ใน part นี้นะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะกว่าจะมา เพราะว่า จริงๆอ่ะ ผมอ่ะทำ part อันเนี้ยที่เล่นด่านอ่าหกเจ็ดแปดอันเนี้ยไปละ แต่ว่าคลิปมันนั้นอ่ะมันมีปัญหาครับ แล้วผมไม่สามารถที่จะแก้ไฟล์ออกมาได้ ผมพยายามอยู่ พอมันแก้ไม่ได้เนี่ย ผมก็เลยต้องถามตัวเองว่าแบบโอเค งั้นเดี๋ยวผมเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งโดยที่ผมพอจะรู้บ้างอยู่แล้ว น่าจะดีกว่า คือคือคือทำไปแล้วแหละ แต่มันไฟล์เสียครับ ต้องยอมรับในข้อนี้เลยจริงๆว่าขออภัยครับทุกคน แต่ถึงแม้ว่ามันจะ ผมจะเคยเล่นแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะจำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาผ่านสามด่านนี้กันใน part นี้นะครับ ไปกันครับ คือผมพอมีเขาเขาพอจะรู้บ้างอยู่แล้วไง แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน โอเค ด่านนี้ อู้ ด่านนี้ผมจำได้เลย ด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านที่ ผมเพิ่มเสียงนิดนึง เป็นด่านที่ผมทรมานที่สุดเลย ก่อนอื่นก็เก็บของทั่วไปก่อนนะครับ เก็บของทั่วไปก่อน กล่องพวกนี้เอาเฟือง อือฮึตรงนี้เดี๋ยวค่อยหมุนนะครับ แต่เราต้องใส่เฟืองก่อน ใช่เลยคือมันจำได้อะ ลุกเหรอ มันบอกให้เรามองครับ เรายังไม่มอง อันนี้ต้องเอา ยู เอส บี มาใส่อะเนาะ งั้นอันดับแรก ขอดูหน่อยซิว่าในนี้มีอะไรนะครับ อ๋อมีเครื่องมือนะ และนี้เหมือนจะมีเฟืองแค่ครึ่งเดียวนะครับ กับเครื่องมือ อือฮึมีอย่างอื่นอีกไหม ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่า ตรงนี้ให้มองมองอะไรมันมองไม่ได้อะมันเล็กเล็ก ถ้าใส่เฟืองแค่ครึ่งเดียวไม่น่า work เนาะ ผมต้องหาเฟืองอีก อ้าวผมเจอนี่แหละ บอกแล้ว มันก็ใช่ว่าจะจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ดูซิ โอเค อืม มันเป็นโค้ดนะครับเนี่ย เป็นโค้ดนะ อืม แล้วโค้ดนี้ใช้กับตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวก็มี ก็มีนี่เหมือนกัน อืม โอเค กดได้ห้าครั้ง กดได้ห้าครั้งไม่ว่าจะกดอันไหนก็ตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มัน reset หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดอันเดิมแหละ มัน reset เพราะฉะนั้นกดได้ห้าครั้ง ตรงนี้อาจจะใช่ก็ได้นะ เช่น แต่อย่าลืมว่ามันกดได้ห้าครั้ง มันจะไม่มีผลอะไรนะสิ เอ๊ะ เหมือนเล่นใหม่จริงๆนะเนี่ย กล่องอันนี้ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว <laughs> หนึ่งสาม หนึ่งสามห้าสี่ห้า หนึ่งสามห้าสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสามห้า แล้วไงต่อ หนึ่งสามห้าสี่ห้าหนึ่งสี่สี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งสองสามในนี้มีอะไรมีเฟืองอีกอันหนึ่งครับ เราก็จะเอาเฟืองสองอันนี้มารวมร่างเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะใช้เฟืองอันนี้ใส่แล้วก็หมุน ปึ๊บเปิดไปอีกห้องหนึ่งนั่นเอง โอเค อันนี้มีอะไรบ้างนะตรงนี้มีที่ตัดสายไฟนะครับ เราจะไม่ได้ตัดสายไฟนะอันเนี้ย โอเคตรงนี้มีเทปนะ อันนั้นไว้ก่อนเป็นเป็น อย่าเพิ่งทำ เราเอาที่ตัดอันนี้มาตัด ตรงนี้ก่อนครับเพื่อที่จะเปิดเอาอุปกรณ์อีกอันหนึ่งออกมาเพื่อที่จะรวมร่างมัน เป็นไขควงนั่นเองนะ แล้วไขควงนี้จะเอามาไขอะไรนะ อืมไขตรงนี้หรอตรงนี้ไหมนี่ไงเต็มเลย ไขออกครับไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอเคต้องซ่อมสายไฟก่อนนะครับ ซ่อมเรียบร้อยทีนี้เราก็ดูครับว่าอันไหนอ่ะมันเชื่อมกับอันไหนครับผมจะมองจากอันซ้ายสุดก่อนเลยแล้วกันนะมองไปพร้อมกันว่าคุณกับผมเนี่ยใครจะเร็วกว่ากันไปแล้ว ปื๊ดอันซ้ายสุดหมุนลงปึ๊บปุ้งนี่ อันที่สี่ล่ะ ปื๊ดหมุนผมได้อันเนี้ยสี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะหนึ่งล่ะปื๊ดจูจูจู ไม่เอาใหม่สิหนึ่งปื๊ดปื๊ดปึ๊บ ชึบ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 หนึ่งอันนี้สาม น่าใช่แหละสามเช็คก่อนสามฟืดฟืดฟืด ดึบบึบบึบลงปึ๊บหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ออนไปเลย ได้ ยู เอส บี มาแล้วครับจำ ยู เอส บี ได้ไหมทุกคน แน่นอน ยู เอส บี ใส่กับเครื่องนี้ เราก็จะเอา ยู เอส บี มาแต่พันอันเนี้ยมันจะมีช่องใส่ ยู เอส บี อยู่สองช่องตรงเนี้ยเรามีแค่สิบ move นะครับในการที่จะทำให้มันแบบเชื่อมจากไอ้สีเขียวข้างบนมาล่างคราวก่อนผมทำยังไง <laughs> มันไม่ใช่ว่ามันยากเหมือนกันนะเราลองหมุนสักทีหนึ่งก่อนแล้วกันในอันที่ต้องทำแน่ๆคืออันนี้ โอเค ถ้าเราเสียสอง move เราลองแป๊บนึงนะอันนี้ต้องทำแน่ๆเหมือนกันอันนี้ต้องกดแน่ๆต้องกดแน่ๆ หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าอุ้ยได้นะเนี่ย เดี๋ยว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 เฮ้ยเหมือนได้นะเนี่ย หนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าท่อมันแบบมันมันหลุดออกจากกันอ่ะมันจะนับให้หรือเปล่า เนาะ อ่ะ ลองดูแล้วกันแบบที่ผมเพิ่งนั่นมาเมื่อกี้หนึ่งแล้วนะ ปึ๊บ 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 success ครับ เห็นเลขโค้ดไหม เห็นเลขโค้ดข้างๆ success ไหม สองห้าสามหนึ่งสี่ อันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับใน Secret คืออย่าพลาดในจุดนี้ สองห้าสามหนึ่งสี่ คือตัวนี้ครับ สองห้าสามหนึ่งสี่ ช่องเปล่าอะ อ๋อ ผมเก็บมาแล้ว ผมเก็บมาแล้วทุกคน มันจะได้ถ่านตรงนี้เนี่ยแหละ อ่า ผมเก็บมาแล้วนะ มันคือ Secret ของด่านนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะทรมานอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีปัญหาครับ เราได้มาแล้วนะครับ เอาละ รู้สึกว่าห้องนี้มันจะมีอะไรอีกนะ แต่ก่อนอื่น ผมว่าผมน่าจะครบถ้วนในจุดตรงนี้แล้วแหละ งั้นเราไปห้องถัดไปกันเลยแล้วกันนะ คือลงไปข้างล่างนี้ครับ ตัดมันมาครับ แล้วก็เข้าไป นี่แหละ ไม้แบต อันนี้มีอะไรไหม มีขวด ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไอ้ตรงเนี้ย คือจุดที่ผมอะเสียพลังชีวิตเยอะมาก จนไม่รู้ว่ามันอะไรกันแน่ครับ คือถ้าเรามือกดเข้าไปเนี่ย ยังไงเราก็จะเจ็บ เพราะมันมีเฟืองอยู่ มันมีเฟืองที่ที่ทำ damage ใส่เราอยู่ ซึ่งตอนแรกอะผมไม่รู้ เออ ผมไม่รู้ เราต้องเอาไม้แบตอันเนี้ยมาเชื่อมกับใยครับ แล้วก็เอาไม้แบตที่ติดใยอันเนี้ยมาจับหิ่งห้อยครับ แล้วเราก็เอาไอ้หิ่งห้อยเนี่ยมาใส่ขวดครับ อันนี้ผมรู้ เราก็จะเอาขวดอันนี้ โหเล่นครั้งแรกผมแบบ ผมเหนื่อยกับด่านนี้มากๆเลยนะ แล้วตรงเนี้ยแทนที่เราจะเอาหิ่งห้อยอ่ะใส่เข้าไปตรงนั้นอ่ะ ถ้าทำแบบเจ็บ เราต้องวางไว้บนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะ คือตอนแรกแบบ ไม่รู้ไง คือตอนแรกไม่รู้ แล้วพอที่แบบว่าเฟืองมันไม่มาโดนนิ้วเราอย่างเงี้ย เราก็กดในช่วงนั้นนั่นเองนะ พอกดครบทั้งหมดเราก็จะวายเมื่อกี้ เมื่อกี้กดกดแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมให้ เราก็จะได้กุญแจเพื่อที่จะออกจากห้องนี้ครับ <laughs> ด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านที่ผมเหนื่อยมาก ผมบอกเลย แต่พอรู้แล้วอะมันไม่เหนื่อยละ อ่า มันมีแต่ความเจ็บ เออ แล้ว แล้วก็ไอ ไอห้องข้างล่างเนี้ยผมก็ไม่รู้ต้องผ่านยังไง ห้องข้างล่างอันเนี้ย คือ เฮ้ย อันนี้เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งทางนะ รู้สึกว่าทำได้ไปแล้วนะ รู้สึกว่าทำได้ไปแล้วด้วย เออ เราไปหาช่องใส่ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนวะ ถ้ามันมีประตูข้างล่างตรงนั้นอ่ะ มันก็ยิ่ง อ๋อ มันคือ ยู เอส บี อีกอันหนึ่ง มันคือ ยู เอส บี อีกอันหนึ่งที่จะใส่ในช่องอันนี้ ใช่ใช่ใช่ แต่ผมไม่มี ผมไม่มีแล้วมันจะมันใช่จริงหรือเปล่าเราคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันเราต้องเอาถ่านใส่เข้าไปหรือเปล่า ไม่ใช่ผมจำได้ว่าผมหยิบมาจากตรงนี้เนี่ยแหละ เรามีกุญแจเรามี เหมือนเหรียญเนาะ อืมห้องนี้น่าสนไอไอประตูเนี้ยน่าสน เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความลับครับ อาจจะยังไม่จบก็ได้ อาจจะยังไม่จบอาจจะยังไม่จบผมว่ามันต้องมีมากกว่านี้สิ นี่ไม่งั้นประตูอันนั้นนะมันไม่มีทางที่จะแบบว่า ยืนอยู่ง่ายๆอย่างนั้นหรอกเอาเฟืองออกมาได้ไหมเอาเฟืองออกมาไม่ได้ ข้างบนนี้ถ้าเราตัดล่ะ ตัดไม่ได้ครับ ตัดได้เราคือ ถ้าทำอะไรไม่เสร็จนี้เอ้ยทำไมตรงนี้ถึงมี แผ่นสีฟ้าอยู่ dismantle ได้ไหม dismantle ไม่ได้ แล้วทำไมเราใช้ไขควงเสร็จแล้วมันถึงยังไม่หายไป หรือมันมีอะไรที่ผมจะต้องทำอีกเช่นไข ไขอะไร คือคือผมผ่านด่านนี้แล้วแหละแต่เพียงแค่ผมอาจจะคิดมากอยู่ก็ได้ผมอาจจะคิดมากเกินไป แต่การคิดมากนี่แหละบางทีอาจจะทำให้เราสามารถที่จะเจออะไรแปลกๆใหม่ๆได้นะกลับห้องครับ มันต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละ คือเนี่ยอะไรทำไมมันต้องล็อกเอาไว้แล้วทำไมมันเหมือนมีทางลงไปนะ มันมีทางลงไปนะ ฟึบเราเก็บอันนี้กลับมาได้แล้วไล่ทางซ้ายนี่อะไร ทางซ้ายนี่อะไร ไม่ได้ไม่มีผลอะไร อืม ช่องซ้ายมือเหรอ อืม เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันต้องไปด่านอื่นก่อนอะเราค่อยกลับมามั้งไม่แน่ใจนะไปก่อนแล้วกัน เอ๊ ไปไปด่านอื่นก่อนแล้วค่อยมาว่ากันแต่มันผมเคลียร์ secret ไปแล้วอะเดี๋ยวไม่ชัวร์เหมือนกันอะ ทีนี้มาด่านที่เจ็ดครับลุยเลย เจ็ดแปดไป คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยอย่างที่บอกว่าผมแบบพอรู้ในมาอยู่แล้ว นี่กล่องอะไรครับโค้ดไว้ก่อน อ๋อตรงนี้ด่านนี้จะเกี่ยวข้องกับรูปภาพด้วย อ่าได้สายไฟ อันดับแรกที่เราควรทำนะคือการ อุ้ย อ๋อโอเคต้องเอาอะไรมาใส่ ในตู้เย็นมีขนมปังหรืออะไรไหมมีแน่นอน โอเคครับใส่เข้าไป ตึ๊บ กด ติ้งเก้าหนึ่งสี่ห้าครับผม นายใช่ไหม หนึ่ง สี่ ห้า ขอบคุณครับ เราได้ม้ามาแล้ว ม้า โอ้ นี่อะไรซ่อนอยู่แก๊ส เปิดผ้าห่มมีอะไรไหม เปิดตู้สิ ง่ายนิดเดียว บะ เปิดไม่ได้เลย เอาม้ามา กล่องอะไรวะ อันนี้มีเฟืองอย่างเงี้ย คือแบบ ไอ้ part สองนี่มันชอบเกี่ยวข้องอะไรกับเฟืองจริงๆเลยนะ เหมือนเราต้องเอาไอ้เนี่ยมา มาติดเข้าด้วยกัน แบบมันต้องมีจุดวางมันครับ เอาขนมปังมา ไม่รู้ ไม่รู้เอามาทำไมนะ เอามาก่อน อ๋อ โอเค เห็นอะไรหลายอย่าง ถ้า ถ้าทุกคนแบบเล่นมาสักพักหนึ่งหรือว่าดูมาสักพักหนึ่งนะ คุณจะเริ่มมีความสามารถในการสังเกตอะไรมากขึ้นครับ อย่างเช่นเห็นสีโต๊ะไหม เขียวเหลืองน้ำเงินขาวแดงฟ้าส้ม เผื่อจะได้ใช้ในอนาคตเรายังไม่รู้ไง เอ๊ะ มันต้องใช้อะไรอีกนะ แต่เรามีสายไฟ สายไฟเหมาะที่จะใช้กับอะไรบ้าง ปิดตู้ไปก่อน รีโมท โอ้ย ขอโทษครับทุกคน อยู่ๆมันมือถือสั่นขึ้นมานะครับ ไม่รู้แล้ว ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์กดมั่วจนกว่าจะเจอเงื่อนงำมันต่อไป ตรงนี้จริงๆหรอ ไม่ใช่ คือมันไม่มีทางที่จะเงียบกริบขนาดนี้ เดี๋ยวในนี้ยังมีอะไรอีก ไม่มีเนาะ ตู้ไม่มีนะ โต๊ะน่าสงสัย โซฟาน่าสงสัย พูดตรงๆน่าสงสัยทุกอย่าง ตู้น่าสงสัยที่สุดละ ขนมปังกินมันซะ แก๊ส dismantle ลอง dismantle ทุกอย่างดู นั่นแหละ ปุ๊บ เปิด ขอดูหน่อยสิ อ๋อ ปิดก่อน ปิดก่อน แล้วค่อยเชื่อมสายไฟครับ อืม แล้วก็เอาคิวปิดวางครับ อืม เปิด เปิด โอเค ทีนี้ทุกคนสังเกตดู อะไรที่จะทำให้เรา มันเป็นโค้ดอะไร เราสามารถที่จะกดลดจำนวนของตรงนี้ได้ หรือว่าพอเรากดลดจนสุด มันก็จะกลับขึ้นมาใหม่ได้ เห็นอะไรไหมทุกคน ใช่ครับ นั่นคือ ใช่ไว้ก่อนอะรู้ไม่รู้ บอกไว้ก่อนว่าใช่ มันคือรูปที่อยู่ข้างบนครับ มันคือรูปที่อยู่ข้างบน ไม่ได้ เราต้องลองเลื่อนหน้าจอให้แบบว่าเห็นรูปที่อยู่ข้างบนด้วย แล้วเราก็ค่อยนั่งดู เอาละ อันนี้ก็ลงล่างสักเกือบสุด อันนี้ลงชั้นหนึ่ง อันนี้ลงสองชั้น อันนี้ลงสามชั้นครับ ขวา เห็นรูป เห็นรูป รูปภาพห้ารูปที่มันแบบอยู่ข้างบนน่ะ นั่นแหละ คือสัญลักษณ์มอง เนี่ย อันเนี้ย ไอ้พวกรูปภาพห้า ห้าภาพนี้แหละ ไปต่อครับ ด่านนี้ ด่านนี้อยู่ที่การสังเกตจริงๆเลย ถ้าสังเกตไม่ดีอ่ะ พลาดได้ เราขึ้นมาต่อครับ ทีนี้เราได้กล้องดูดาว ซึ่งกล้องดูดาวรู้สึกว่าจะต้อง รู้สึกว่ามันจะต้องรวมกับอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะ ไว้ก่อน เปิดตู้ได้ไหม เปิดไม่ได้ เปิดกล่องนี้ได้แน่นอน นี่ไง มันต้องรวมอันนี้เข้าไปด้วยนะ ใช่ใช่ เพื่อทำให้เป็นกล้องดูดาวที่แท้ทรูครับ เราก็มอง เราก็จะเห็นเลยว่าดวงดาวแต่อันน่ะ มันจะมีเลขจำนวนดาวอยู่ อันบนซ้ายเนี่ยสี่ อันบนขวาสอง สี่ สอง ห้า สามครับ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ สี่ สอง ห้า สาม เปิดได้กุญแจ เดี๋ยวมันจะเกี่ยวข้องกับวัว เอาแก๊สกับไฟนี้รวมร่างเข้าไปด้วยกันก่อน แล้วกุญแจไขตู้ เพื่อดูว่าอันไหนชี้ขึ้นชี้ลง ซึ่งเราจะรู้ได้ต้องดูจากกระดานอันนี้ครับ เราก็จะเผามันเข้าไป เราก็จะเห็นแล้ว คืออันเนี้ยถ้าเราดูไม่รู้ไม่แบบดูไม่รู้เรื่องนะ เราก็จะเห็นมันแค่แบบมีสีดำผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเฉยๆ แต่ถ้าเราดูให้ดีๆ เราลอง คุณลองดูรูปอันนี้นะ คุณลองดูว่ามันมีจานอยู่แปดจานนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ชี้ไปนู่นนี่นั่น และคุณดูอันเนี้ย ลองถามตัวเองดูว่าจะแกะเป็นโค้ดได้ยังไง ผมมารู้แล้ว จะแกะเป็นโค้ดได้ยังไง ผมให้เวลาประมาณสิบวินาที ดูรูปนี้นะ แล้วก็ดูจาน อ่า คำใบ้ครับ จับกลุ่มให้มันเท่ากับจำนวนจานครับ จัดกลุ่มสี่เหลี่ยมพวกนี้ให้เท่ากับจำนวนจานแล้วลองนั่นดู อ่ะ ผมว่าหมดเวลาแล้วล่ะ มองดู มองดูจากรูปจาน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันแรกก่อนแล้วกันนะ อันเนี้ยชี้ไปทางนี้ครับ ดูจากรูปอันนี้แล้วมันชี้ไปทางนี้ เพราะว่า มองดูสี่เหลี่ยมสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบผมผมไม่สามารถจิ้มบอกได้ แล้วมันมีสีดำอยู่ แต่สีดำอยู่ในโพสิชันที่อยู่มุมบนขวา คือมันจะมีสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่ มองแค่สี่ช่องพอ มองแค่สี่ช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบด้านเท่าอ่ะ จะสังเกตเลยว่าสีดำอ่ะมันอยู่บนขวา อ่ะ เราได้หนึ่งอันละ พอไปดูอีกอันหนึ่ง สี่อันสี่เหลี่ยมอันนั้นช่างมัน ไปดูสี่เหลี่ยมอันที่สองที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าโดยเอา เอาสองคูณสองอ่ะ สองคูณสองของสี่เหลี่ยม อีกอันหนึ่งอ่ะ มันอยู่ล่างซ้าย เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ล่างซ้าย เก็ตไหม แล้วก็ อีกอันนึงเรามองไปทีไปทีละสองคูณสองปุ๊บ อีกอันนึงอ่ะบนซ้าย แล้วก็อีกอันนึงอ่ะบนซ้าย เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นบนซ้ายอย่างนี้ แล้วถ้าจะให้ง่ายเราต้องมองให้ให้เห็นรูปของมันอยู่ในช่องของเรา แล้วเราก็ดูอันนี้ไปด้วย แล้วอันนี้ก็จะอยู่บนขวา มันอยู่ล่างซ้ายถูกแล้ว ไอ้ล่างขวาถูกแล้ว อันนี้ล่างซ้าย แล้วก็บนขวา เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันทำอะไรได้ แต่ถ้าเรา อากมันพ่นไฟใส่ ขอโทษ เคยเล่นแล้วก็เจ็บได้ครับ นี่มันคือรูปวัวครับ เราก็จะได้รับเขามา เพราะว่าเราต้องเอาเขามาใส่ให้มันก่อนไม่งั้นมันโกรธครับ ปึ๊ด เปิดได้แล้ว จบแล้ว นี่แหละอีกด่านหนึ่ง ด่านนี้คือความยากของมันอ่ะ มันจะยากไอ้ตรง จริงๆด่านนี้ไม่ยากเท่าด่านเมื่อกี้ อืม ด่านเมื่อกี้นี่ด่านด่านเมื่อกี้คือแบบ ถ้ายังไม่เคยดูผมนะ แล้วก็เล่นนะโหเหนื่อยมากเลยแบบมัน มันงงไปหมดอ่ะ มันดูใช่ไปหมดแล้วมันก็ไม่ใช่สักอย่างอะครับ เราก็จะผ่านด่านนี้ได้ เก๋กูดไหมล่ะครับ มา เก๋กูด ด่านนี้เก๋กูด มาดูด่านแปดกันดีกว่า โอ้โห ด่านแปดนี่เป็นด่านสุดยอดแห่งการทำ damage ครับ ด่านนี้ถ้าไม่รู้ทุกๆอย่างมันทำ damage ใส่เราได้หมดเลยครับ แต่ผมพอรู้มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่โดน damage นะครับ เอาล่ะ โดยเฉพาะไอ้ไอ้ไอ้หุ่นไอ้หุ่นตัวสีม่วงที่อยู่กลางจออันเนี้ย ไอ้นี่คือตัวตบแล้วตบเราเลยครับ มันชอบตบหน้าเรามากครับ ทุกอย่างทำ damage ใส่เราได้ในด่านนี้ครับ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นใดหุ่นทุกตัวก็ทำได้ จับประตูจับอะไรไม่ได้เลยครับ เจ็บหมดทุกอย่าง แต่ผมจะยังไม่ทำก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวทีละอย่าง มาถึงก็เก็บของก่อน พยายามเก็บของแต่อย่าไปกดตัวพวกมันเด็ดขาดเลย เราจะได้รับปืนมา ซึ่งอันนี้ dismantle ได้ไหม อันนี้รวมร่างกันได้ไหม ไม่ได้ ปืนเนี่ยมันเอาไว้ยิง มันยิงสักตัวหนึ่งอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ไว้ก่อน ทีละอย่าง เพราะว่าอย่างที่บอกด่านนี้เป็นด่านทำ damage ครับ เราเจ็บหลายอย่างมาก อันนี้อะไรอะเครื่องดูดเหรอ มันเหมือนว่าดูดออกมาจากแบบโต๊ะข้างล่างหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าสงสัยสุดบ้านที่อยู่ตรงกลาง แต่ยังไม่มีอะไร ผมยังไม่เจออะไร อันนี้ต้องเอาการ์ดมาหมุนนะแบบมันนี่นะ ลองเอาปืนยิงมันดูไหม ตายซะ เนี่ยมันตบหน้าผมอย่างเงี้ยตลอดเลย โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ โอเค ไขควงยังไม่มีครับ มันไขควง ไอหุ่นนี้ผมก็กลัวนะ อย่าพึ่งนะเพื่อน อย่าพึ่งทำ damage ใส่เรานะ เรามาดี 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 เอ๊ะทำไมมันจับอะไรไม่ได้เลย dismantle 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 ตัดอะไร มา ผมพอรู้ว่าอะไรมัน โอ้ นี่ไง รวมร่างเข้าด้วยกัน ปืนใส่แมกกาซีนเรียบร้อยครับ ยิงปุ้งปิ้ว เราก็เก็บของจากตัวมัน นี่ เราก็จะได้ กุญแจหัวใจมาไขตรงนี้ แล้วเราก็จะได้รับ ไขควง ซึ่งกดที่ใต้ฐานของหุ่นอัศวินถือโล่ เพื่อตัดระบบมันครับ ตัดระบบมันครับ เพื่อถ้าเราไม่ทำ เราเปิดจะเปิดประตูทีไรนะ มันจะเอาไออาวุธมาตีเราตลอดเลยครับ ด่านเนี้ยอาจจะมีคนตายได้ แพ้ได้ด่านเนี้ย มันทุกอย่างมันเจ็บไปหมดเลย เอาละ พอมาถึงอันนี้แล้ว โอเคทุกคน มันจะมีอันนึงที่แบบว่าท้าทายตัวเรามาก อันนี้เดี๋ยวเอามาใส่ให้ อย่าเพิ่งทำอะไรมัน อันนี้ให้เอาเหรียญมาใส่ อ๋อ เอาที่ดูดมาใช้ ใช่ ดูดใต้ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ ดูดตรงนี้ มานี่ อืม มันคือเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ซึ่งเราจะดูดเหรียญขึ้นมานะ เราก็จะเอาเหรียญมาใส่ ในเครื่องหยอดเหรียญ ปึ้ง หมุนไป ปื๊ด ขอบคุณครับ เราก็จะอันนี้ dismantle เขาเพื่อได้เป็นตัวไข ไข อันนี้คือจระเข้ ซึ่งปริศนาจระเข้เนี้ยมันจะมีฟันของมันอยู่ ให้เรากดฟันโดยที่ไม่โดนมันกัด จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าออเดอร์มันเป็นยังไง หรือว่าการเรียงเลขมันเป็นยังไง ให้มองตัวซ้ายครับ เห็นหน้าจระเข้ที่แบบมีสตาร์ทและ end ไหม มันจะมีเลขเร็วๆอยู่ อันนั้นแหละคือออเดอร์ที่เราต้องกดครับ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหกสองสามห้า สี่หนึ่งหกสองสามห้า สี่หนึ่งหกสองสามห้าครับ แล้วเราก็จะได้ gem มาหรือว่าเพชร ซึ่งเอาเพชรมาใส่บนมงกุฎของเจ้านี่อ่า ทีนี้ก็สุดท้ายละ สัญลักษณ์อะไร มีอะไร มันคือเสื้อของมันนั่นแหละ เสื้อของมัน อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย เราก็มองให้เห็น มองทำให้เห็น เราก็จะรู้ว่าเนี้ยมีสองนะ อันเนี้ยมีสี่ มันคือผมเรียกมันกระดุมแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม เจ็ด กดครับ yes เขาก็จะยินดีมอบคาถาให้กับเรา ซึ่งคาถาอันนี้เดี๋ยวเราจะ dismantle มันออกมาก่อน อือฮึ Dismantle มัน แล้วก็กลับไป โอ้ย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 อ่าเอาเป็นว่า first thing first ไม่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 โอ้ยไม่ไม่หินแน่นอน เกมแบบนี้ไม่จำเป็นต้องหินหรอกครับ นอเนี่ย เราก็จะเอารู้สึกว่าจะมาใส่ตรงนี้มั้ง รู้สึกว่าจะเอาไอ้ก้อนๆเนี่ย ขอบคุณ อืม ได้ไอดีมาละ แล้วทีเนี้ย ไอ้เจ้าบ้าเนี่ย ถ้ามันมีปัญหามากนะครับ เราจะยกมันขึ้นไปครับ ยกมันขึ้นไปเพื่อหนีออกจากด่านนี้นั่นเอง ด่านนี้เป็นด่านที่ทุกๆอย่างเจ็บหมด ถ้ายังไม่รู้ครับ แต่ถ้ารู้แล้วอะไม่มีอะไรเจ็บเลยครับ คือมันจะสบายมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะ แต่ต้องขออภัยอ่ะ อืม อืม ต้องขออภัยอะซะความน่าเสียดายที่แบบว่าทุกคนไม่ได้เห็นตอนที่แบบผมทรมานกับสามด่านอันเนี้ย ซึ่งด่านที่ผมทรมานมากที่สุดเลยนะ คือด่านหกนี่แหละ ผมเหนื่อยมาก แต่ผมก็สามารถที่จะผ่านมาได้นั่นเอง part นี้อาจจะเป็น part สั้นๆที่รู้อยู่แล้ว แต่ part ต่อไปอ่ะน่าจะเป็น part แบบ final จบของ chapter นี้ ก็จะ blank เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุยด่านนั้นไปพร้อมๆกันนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับใน part นี้ ก็หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานกันนะครับ ใครคิดตามคิดทันได้ คิดเร็วกว่าผมได้ถือว่ายิ่งดี อ่า ถ้าทำอย่างนั้นได้ผมจะยกนิ้วให้เลยครับ แสดงความ เรียกว่าอะไรอ่ะ ชื่นชมแล้วก็ยกย่องว่าคุณนั้นยอดเยี่ยมครับผม เอาละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับ ส่วนผม PunzaHoney ต้องขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชม และขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าซึ่งเป็น part สุดท้ายของ chapter 2 ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม